สวัสดีครับ วันนี้ Gift to Kids ก็พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Aston Martin วี สิบสอง Speedster นะครับ อ่า คันนี้จะอยู่ในแพ็คของ Hot Wheels Exotic นะครับ เป็นคันที่ เก้า จาก สิบ คัน อ่า คันนี้จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ไร้หลังคาและกระจกหน้านะครับ นี่ดูแปลกตาน่าดูนะครับ อ่า ที่ด้านหลังแพ็คก็จะมีรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ของรถคันนี้ด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ อ่า นี่นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Aston Martin วี สิบสอง Speedster นะครับ นี่เป็นรถที่แบบว่ารูปทรงแปลกตามากนะครับ เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ไร้หลังคาและกระจกบังลมนะครับ เพื่อมอบประสบการณ์ขั้นสุดยอดให้กับผู้ขับขี่ นี่ แต่ผมว่าถ้าเกิดขับคันนี้ต้องอาจจะต้องใส่หมวกกันน็อกนิดนึงนะครับไม่นั้นลมตีหน้าน่าดูนะครับ อ่า คันนี้เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งรุ่นเก่าของ Aston Martin นะครับ ที่ลงแข่งในรายการเลอมอง หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ แม่ อ่า มาดูด้านล่างกันก่อนนะครับ อ่า ด้านล่างคันนี้จะเป็นแบบสไตล์เรียบๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี detail บอกว่าเป็น Aston Martin วี สิบสอง Speedster นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Hot Wheels ตรงนี้นะครับ อ่า เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด Mattel อ่า นี้บอกว่าเป็น Made in Malaysia นะครับ นี่ อ่า คันนี้จะเป็นคันสีบรอนซ์เงินนะครับ รูปทรงแปลกตาเลยทีเดียว เราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับรถแบบนี้นะครับ ทรงจะออกไปทางเหมือน เหมือนพวกยานอวกาศนิดนึงนะครับ อ่า ที่ด้านข้างก็จะมี detail เป็นแบบร่องของประตูตรงนี้นะครับ อ่า มาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีกระจังสีดำอันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีไฟหน้าเป็นสติกเกอร์ decal มานะครับ เลยทำให้ดูแบบเนียนดีนะครับ ไฟหน้า อ่า ตรงนี้จะมีโลโก้ของ Aston Martin นะครับ อ่า แล้วก็มี มีแบบว่าร่องเว้าลงไปที่ตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับ อ่า คันนี้มีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เล็กๆ อ่า ที่ด้านท้ายก็จะเป็นแบบว่า ทรงเรียบๆนะครับ แล้วก็มี detail ของ โลโก้ Aston Martin มาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตรงป้ายทะเบียนจะเขียนว่า วี สิบสอง นะครับ นี่มาดูจุดเด่นกันบ้างนะครับที่ อ่า ที่ตรงคนขับนะครับ นี่จะไม่มีหลังคาแล้วก็กระจกบังลมนะครับ เป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบช่องสำหรับนั่งลงไปสองที่นั่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเหมือนแบบเว้าลงไป อ่า แล้วก็เห็น detail ของ พวงมาลัยของเบาะต่างๆชัดเจนเลยครับอันนี้ อ่า แล้วก็มี detail ของ ฝาถังน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ แม่ เท่อยู่นะครับคันนี้ อ่า มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ คันนี้จะเป็น ล้อห้าก้านทำสีโครเมียมนะครับ เป็นล้อพลาสติก อ่า จะดูแบบว่า ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เป็นล้อแบบล้อซุปเปอร์คาร์ใหญ่ๆหน่อย อ่า อันนี้ล้อก็ ให้ตัวไม่ได้นะครับ แต่ก็ ลื่นไหลครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบเจ้า Aston Martin วี สิบสอง Speedster คันนี้นะครับ ก็สามารถ เข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ Gift to Kids นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเรามีคลิปใหม่มารีวิว หรือว่ามีของเล่นอะไรมารีวิว จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ